ก็สวัสดีชาวสับขาล็อกทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมไบร์ทสับขาล็อกกันอีกเช่นเคยนะครับก็มาสรุปผลการแข่งขันของเมื่อคืนนี้นะครับคู่แรกนะครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลเซเรียอาอิตาลีนะครับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันระหว่างเวโรน่านะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมาลายยูเวนตุสนะครับซึ่งผลปรากฏว่าเป็นทางทีมเยือนนะครับที่บุกมาเอาชนะไปได้แบบขาดลอยนะครับ3-0นะครับจาก2ประตูของดูซานวลาโฮวิชนะครับนาทีที่29และนาทีที่53เป็นจุดโทษนะครับส่วนอีกลูกนะครับเป็นผลงานของนิโคโลซาโวลีนะครับนาทีที่39นะครับทำให้ทีมเยือนนะครับเก็บ6คะแนนเต็มนะครับหลังจากฝูงหลังผ่าน2นัดแรกนะครับคู่ต่อมานะครับเป็นการเจอกันระหว่างบียาร์เรอัลนะครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเซลต้า บีโก้นะครับด้วยสกอร์4-3นะครับทำให้บียาร์เรอัลนะครับแข่ง3นัดนะครับมี7คะแนนนะครับหลังจากฝูงของลาลิก้านะครับส่วนทางทีมเยือนนะครับเซลต้า บีโก้นะครับแข่ง3นัดมี6คะแนนนะครับทำให้รั้งรองจ่าฝูงของลาลิก้านะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับผล บอลคู่ที่เราได้วิเคราะห์ไว้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ชอบการวิเคราะห์ บอลแบบสับขาล็อกนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้เรามีวิเคราะห์กันอีก2คู่นะครับช่วง5 โมงเย็นนะครับ อย่าลืมติดตามกันไว้นะครับ